สวัสดีครับ EP 2ครับ ต่อจากเมื่อคืนตอนยามครับอันนี้วันตี 4ครับอันนี้มันเจ็บกลับครับ เดี๋ยวผมจะไปทำงานครับ มาเจ็บตอนเช้าจะไม่ทันครับเจ็บประมาณตี 4:30ครับ คืนก็ได้ไปตัวหนึ่งครับ EP 1ครับ ค้างลงเต็มเลยพี่น้อง หมายนี้น่ามาข้างหลัง ไม่มาพี่น้อง หลังแรกน่ามาครับ ไม้สวย ไม่มา หลังสองก็สวยครับหมายครับ รอยหนูเล็ก หมายเอาหลังนี้ขี้ไก่ ไม่มาครับ ไม่มา ดูหลังที่มาเอากลับมาใส่ไว้เมื่อคืนนี้ครับมีแต้มหรือเปล่า เอากลับหายพี่น้อง งานเข้าแล้วครับ กลับมาใส่ไว้เมื่อคืนนี้ครับ กลับหายครับ อู้หลุดพี่น้อง นี่ครับ หลุดครับ โอ้โหน่าเสียดายพี่น้อง โอ้โห ไม่ได้ครับรูครับ นี่ครับ โอ้ปิดรูแล้วเนี่ยเข้ารูแล้วครับ เสียงหนูร้องอยู่ในป่าพี่น้อง เสียงหนูร้องอยู่พี่น้องโอ้ เสียดายพี่น้องถ้าเอามาจับเอามาเก็บตอน สว่างเนี่ยอาจจะมีลุ้นอีกครับ นี่ต้องไปทำงานครับต้องรีบมาเก็บครับ นี่เสียงหนูร้องอยู่เลยพี่น้อง มาไหมเอ่ย โอ้หนูเล็กพี่น้องโดนครับ นี่ครับ หลังที่ มันดักไว้นะครับเอากลับมาใหม่ครับ ผมมันดักใหม่เมื่อคืนนี้ครับ โดนครับ นี่ครับ ดูสองหลังนี้ครับ หลังที่ลั่นผิดเมื่อคืนนี้ครับ หนูเล็กครับ ลั่นอีกแล้วพี่น้อง ลั่นผิดเมื่อคืนลั่นอีกแล้ว โดนครับ หนูเล็กครับ นี่ครับ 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 เป็นหนูเล็กนะครับ ลั่นผิดเมื่อคืนนี้ ผมก็เลยวางไว้ใหม่ โดนครับ นี่ครับ คั่วหน่อยครับ ครับ ข้างกันมันมีหลังนึงครับ มันจะโดนนะพี่น้องถ้าไม่ใช่ตัวเดียวกัน วางไว้ทางสวยเลย ดูนี่ครับ ฝั่งตรงข้าม มีไหม เรียบร้อยพี่น้อง ไซส์เดียวกันเลยครับ มาแล้ว พี่น้องหงายท้อง นี่ครับ หน่อยครับ รุ่นนี้เยอะครับ ตรงนี้ก็หนักหน้ารูกันนะคืนไม่ออกครับ หมายสวยไม่น่า จะโดนนะโอ้โดนแล้วพี่น้องว่าผมว่าเลย ผมใหญ่เลยครับ เห็นไหมครับพี่น้อง ตามคือลือนะครับ หมายสวยขนาดนี้ นี่ครับ นี่พี่น้อง เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ เก็บให้ดูครับ มันรูอยู่ในนี่ มีสองรูติดกันครับ นี่ครับ โอ้โหเข้าเต็มเลยครับ นี่ครับ นี่ครับวางไว้นี่ครับ กับวางไว้นี่ สองรู ไม่เหลือ โดนสิครับ ถ้ามันเก็บช้าน่าจะโดนอีกครับ เพราะหนูเพิ่งออกก็มีครับนี่ครับ เดี๋ยวดูหลังนู้นน้องอยู่ข้างล่าง ด้วงครับ ไม่มาพี่น้อง ด้วง นี่ครับ หนูหมายนี่มีเข้าที่ใต้เลยครับ ดูหลังนะพี่น้อง หลังนี้ก็ได้ด้วงกันครับ ที่ใต้ ด้วง หนูผ่านก็โดนแล้วครับ หนูกินที่ใต้ ไม่เอาครับ หนูไม่เข้าที่ใต้เลยพี่น้อง มันดูหมายที่ข้าง หมายที่ กับหนูติดกับโดน กินนะครับ ไม่มาพี่น้อง ของพรกวนครับพี่น้อง ไม่มาแล้วครับหนูถ้ามีของพร ผมที่มาพี่น้อง กะไว้เป็นหนูเล็กนั่นหลังนี้พี่น้องแต่ไม่มาครับ ดูหมายครับ หมายนั่นไปที่ใต้ครับ ไม่มาครับ ที่ใต้ไม่เอาที่ใต้เลยพี่น้อง ตัวเมื่อคืนนี่ EP 1ได้ตัวหนึ่งอะมายาม เออนั่นได้กี่ใต้พี่น้อง เอา โอ้ยกลับหายพี่น้อง มันอยู่ครับ ว่าจะกลับหายแล้ว ไม่โดนพี่น้อง หนูเล็กครับหนูพัวครับ สองหลังตั้งจะมีสักตัวเลยครับ หนูเพิ่งลงรูไปพี่น้องเจอหนูเมื่อกี้เข้ารู ไม่มาครับดักผิดที่ครับ หนูลงรูไปตัวคานลงรูไปตัวหนึ่งพี่น้องหนูกลัว เกือบเจ็บหนูแล้วผมเมื่อกี้นี้ ลงรูไปตัวหนึ่งครับ ไม่มีที่ดักครับพี่น้องผมเลยมาดักตรงนี้ครับ เมื่อไหร่เขาจะเดิน ดึงให้เขามาเข้าตรงนี้ครับ ไม่มาครับ มันไม่มีที่วางครับ อันนี้ก็ไม่มาพี่น้อง โอ้โหพลาดเลย เอาสักตัวหนึ่งหมายนี่ พลาดพี่น้อง วิ่งลงรูนี่ไปตัวหนึ่งครับ หนูครัวใหญ่เติบครับ อย่างว่าพี่น้องเท่า ถ้าผมยังไม่ เก็บเอาไว้ ตอนเช้าเนี่ย ได้แน่นอนครับ ครับ สรุปด้วยครับ กลับครบครับหลังจะนับกลับดูนะครับ เดี๋ยวจะลืมกลับติดหนูไว้ทิ้งอีกครับ 4 แต้มครับเช้านี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมพี่น้อง เมื่อคืนนี้ตัวหนึ่งครับตัวใหญ่ครับ15 แต้มครับกับ15 หลังครับกับ13 ดวงหนึ่งครับ นี่ครับ มีความหมายมาฝากอยู่ครับ หมายก็จะดักยากหน่อยนะพี่น้องเนาะ มีมังพรครับหนูไม่ค่อยออกครับ ได้5 ตัวเลยครับมังพร กินไป1ครับ เช้า กลางคืน2มังพรกินไปครับ อยู่บ้านครับตัวนั้นครับ ตัวมังพรกินทิ้งไปแล้วครับตัวที่ดีๆอยู่บ้านครับ วันเช้าอีก4หมานครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ เดี๋ยว มาเช้าหน่อยครับวันนี้ ไปทำงานตอนเช้าครับ ถ้าเอาไว้สัก สว่างๆก็น่าจะมีหนูติดดีครับ เพราะผมต้องไปทำงานต้องกู้ไว้เนี่ยครับสวัสดีครับ